หัวข้อ สี่จุดแปด การหาระยะทางและความสูง การแก้ปัญหาเกี่ยวกับระยะทางและความสูงนั้นนะครับ เราสามารถนำกฎของโคไซน์และกฎของไซน์ และพีทาโกรัสมาช่วยในการแก้ปัญหาได้นะครับ เรามาดู basic ของมันก่อนนะครับ basic ของมัน อันที่หนึ่งที่ต้องรู้ก็คือมุมเงยคือมุมอะไรนะครับ มุมเงย เวลาพูดถึงมุมเงยเนี่ย เราคิดถึงระดับสายตา นี่คือตาคนนะครับ นี่คือแนวระดับสายตา มุมเงยที่คือวัดจากตรงนี้นะครับขึ้นมา สมมุติวัตถุอยู่ตรงนี้นะครับนะ อย่างนี้เรียกมุมเงย สมมุติมุมเงย สามสิบ องศา ก็คือขีดลักษณะนี้คือ สามสิบ องศา คือวัดจากระดับสายตาไปยังแนวที่วัตถุนะครับนะ ไปยังวัตถุ อยู่สูงกว่าระดับสายตาเรียกมุมเงย ส่วนมุมก้มนะครับ ก็คือมุมที่วัดจากระดับสายตาไปยังแนวที่มองวัตถุที่อยู่ต่ำกว่าระดับสายตานั่นเองนะครับ มุมเงยสูงกว่าระดับสายตา อันนี้ต่ำกว่าระดับสายตา สมมุติ สี่สิบห้า องศา ก็คือ สี่สิบห้า องศาระดับนี้ ขนาดของมุมเงยและมุมก้มเป็นบวกเสมอนะครับนะตรงนี้ต้องรู้ด้วย ตัวอย่างที่ สองจุดหก ก็บอกว่า สี่จุดสองหก ก็บอกว่า สมชายแหงนหน้ามองยอดตึกแห่งหนึ่งเป็นมุม สามสิบ องศานะครับ สมมุติสมชายอยู่ตรงนี้นะครับ สมชาย อันนี้คือยอดตึกนะครับ ยอดตึก เป็นมุมเท่ากับ สามสิบ องศานะครับ สามสิบ องศา ลักษณะนี้นะครับ สามสิบ องศานะครับ ลักษณะนี้ สมหญิงอยู่ใกล้ตึกกว่าสมชาย สองร้อย เมตรนะครับ ตำแหน่งที่สมหญิงยืนนะครับ อยู่ใกล้ตึกกับสมชายนะครับ ตรงนี้นะครับ สมหญิงนะครับ มาถึงนี่เลยนะครับ สองร้อย เมตรนะครับ มาถึงตรงนี้ตำแหน่งสี่นะครับ ตรงนี้คือ สองร้อย เมตรนะครับ สองร้อย เมตรนะครับ เงยหน้ามองยอดตึกเป็นมุม หกสิบ องศา พออยู่ใกล้ตึกมากกว่ามุมก็ต้องเปิดสูงกว่านะครับ เป็นมุม หกสิบ องศา จงหาความสูงของตึกนะครับ ลักษณะนี้นะครับ หาความสูงของตึกว่าจะหาได้ยังไง มองภาพกันนะครับนะ เขียนรูปใหม่นิดหนึ่งนะครับนะ ออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ ตรงนี้คือ สองร้อย เมตร ตรงนี้คือ สามสิบ องศา แล้วตรงนี้ก็คือ หกสิบ องศานะครับ ลักษณะนี้ ถามว่า question mark ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่นะครับนะ ขึ้นอยู่กับเราทำนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับนะ ตอนนี้ตัวเลขนะครับนะ ตัวเลขตรงนี้เนี่ยนะครับ คือสิ่งที่เราต้องการหา question mark ตรงนี้คือสิ่งที่เราไม่รู้ จำไว้เวลาทำลักษณะนี้ให้ใช้ tan อย่างเดียวนะครับ โดย tan เท่ากับสูงส่วนฐานนะครับ tan เซตาเท่ากับสูงส่วนฐาน อันนี้ให้จำไว้เลย มุมที่เราจะใช้เนี่ยก็มี สามสิบ